สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะคะ วันนี้อัปเดตข้อมูลข่าวสารในส่วนของเยียวยาน้ำท่วมและกันค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าในหลายพื้นที่ก็เริ่มที่จะมีการจ่ายเงินเยียวยาน้ำท่วมให้กับพี่น้องประชาชนแล้วนะคะ ในการจ่ายเงินเยียวยาน้ำท่วมแบ่งออกเป็น 2 การเยียวยาก็คือ 1กรณีเยียวยาพี่น้องประชาชนในกลุ่มเกษตรกรที่ได้รับเงินเยียวยาน้ำท่วมจากทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์หลังจากที่น้ำลดแล้วก็ลงสำรวจพื้นที่ไปแล้ว ข้าวรับไร่ละ 1,340 บาท พืชไร่พืชผักรับไร่ละ 1,980 บาท ไม้ผลไม้ยืนต้นรับไร่ละ 4,048 บาทต่อไร่ไม่เกินครัวเรือนละ 30 ไร่ ในส่วนของการจ่ายเงินนะคะ ตอนนี้ 30 จังหวัดมีการทยอยจ่ายเงินโอนตรงเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกรแล้ว ส่วนใครได้รับการโอนเงินก็แจ้งข้อมูลข่าวสารมาให้ได้รับทราบนะคะ แต่วันนี้เงินเยียวยาน้ำท่วมที่เราจะมาพูดถึงกันก็คือกรณีจ่ายเยียวยาแบบที่อยู่อาศัย คือทางครม.เขาอนุมัติวงเงินออกมาแล้วล่ะค่ะกว่า 6,000 กว่าล้านบาท เพื่อจ่ายเยียวยาน้ำท่วมให้กับพี่น้องประชาชน โดยแบ่งการจ่ายออกเป็น 3 ระยะก็คือ กรณีน้ำท่วม 1-7 วัน ทรัพย์สินเสียหายหรือว่า 1 เดือนนะคะ ก็จะได้รับเงินเยียวยาต่อครัวเรือนเนี่ยอยู่ที่ 5,000 บาท แล้วก็น้ำท่วม 30 วันขึ้นไปก็จะได้รับเงินเยียวยาอยู่ที่ 7,000 บาท ส่วนกรณีน้ำท่วมเกิน 60 วัน ก็จะได้รับเงินเยียวยาครัวเรือนละ 9,000 บาท ส่วนการสำรวจลงพื้นที่ต่างๆที่ได้รับเงินเยียวยาตรงนี้เป็นหน้าที่ของทางกระทรวงมหาดไทยนะคะ โดยกรมการปกครองจะมีเจ้าหน้าที่ลงไปสำรวจ หรือว่าองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีการประชาคมแล้วก็จะเตรียมจ่ายเงินให้กับพี่น้องประชาชนนั่นเองค่ะส่วนเงื่อนไขในการจ่ายเงินนะคะ 1 เลยต้องเป็นผู้ประสบภัยน้ำท่วมในช่วงระหว่างวันที่ 13 พฤษภาคมถึง 28 ตุลาคม 2565 แต่กรณีพี่น้องประชาชนท่านไหนที่ได้รับผลกระทบน้ำท่วมแล้วท่วมอีก เหนืออีสานกลางใต้ก็จะได้รับความช่วยเหลือเยียวยาเพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะคะ แล้วก็ 2 ก็คือการจ่ายเงินเขาจะจ่ายเงินทุกบัญชีธนาคารที่มีการลงทะเบียนหรือว่าขอรับความช่วยเหลือค่ะ โดยจะมีการจ่ายเงินโอนตรงแบบบัญชีพร้อมเพย์ใครที่ยังไม่ผูกบัญชีพร้อมเพย์ก็ให้รีบไปติดต่อทางธนาคารนะคะ ส่วนกรณีที่ 3 ก็คือการจ่ายเงินเนี่ยจะมีทั้งหมดทั้งกทม.แล้วก็ในส่วนของ 66 จังหวัดทั่วประเทศเลยที่อยู่ในพื้นที่ที่ประกาศให้ความช่วยเหลือจากทางปภ.หรือว่าจากทางจังหวัด ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือนะคะ 15 จังหวัด ภาคอีสาน 15 จังหวัด ภาคกลาง 18 จังหวัด ภาคตะวันออกนะคะ 8 จังหวัด แล้วก็ทางภาคใต้นะ 10 จังหวัด ส่วนหลักฐานที่จะนำมาขอความรับความช่วยเหลือจากการรับเงินเยียวยาน้ำท่วม ก็จะมี 1 บัตรประจำตัวประชาชน มีทะเบียนบ้าน มีสัญญาเช่า หรือว่าหนังสือรับรองการเช่า ส่วนกรณีอื่นๆ ต้องรอผู้บริหารท้องถิ่น 2 ใน 3 ให้การรับรองค่ะ นี่คือหลักเกณฑ์ในการจ่ายเงินน้ำท่วมบางพื้นที่ได้รับการจ่ายเงินแล้ว แต่ว่าในส่วนของการจ่ายเงินเขามีระยะเวลาในการกำหนดนะคะ ก็คือประมาณ 60 วัน น่าจะประมาณเดือนมกราคมไปปลายเดือน หรือว่าเดือนกุมภาพันธ์ 2566 ค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารที่นำมาฝากคุณผู้ชมเลย หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ